สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
เย็นถึงใจด้วยหน้ากว้าง สิบแปด นิ้วของฮาตาริ ใหญ่กว่า แรงกว่าฮาตาริ
สนับสนุนโดยน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการพ่อครัวหัวปั่นกันแล้วล่ะครับ ที่เห็นเนี่ยลูกค้าของร้านสีเหลืองโภชนาเขาจริงๆนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่หน้าม้าที่เฮียหนุ่มเขาจ้างมานั่งให้เต็มร้านนะครับคนจะเยอะไปไหนครับเนี่ยเฮียหนุ่มแน่นจนเดินไม่ได้เลยนะเนี่ย เฮียหนุ่มครับช่วงไหนที่มันวุ่นวายแบบสุดๆไปเลยอะครับ
ช่วงเที่ยงครับผม
ทุกวันเลยเหรอครับ
ทุกวันครับผม ตอน ยุ่งก็เยอะอะยุ่งก็โอ้โหก็ทำแทบไม่ทันนะครับผม
มีแบบต้องรอคิวกันบ้างไหมครับเฮีย
ถ้าแบบโหสุดๆนะคือไม่มีที่นั่งอ่ะที่นั่งผมเต็มจนต้องยืนรอนะถ้าแบบวันไหนที่แบบคนเยอะมากๆมาพร้อมๆกันอะไรเงี้ย
คุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้เนี่ยอยากจะมาลองพิสูจน์ความอร่อยผมแนะนำเลยครับว่าช่วงเที่ยงๆเนี่ยอย่าเลยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะต้องรอรอรอแล้วก็รอเอาเป็นว่ามาช่วงสายๆบ่ายๆแล้วกันนะจะได้อร่อยกันแบบสบายๆ ลูกค้าบ่นบ้างไหมครับเฮียที่ต้องรอนานๆเนี่ย
ก็บ่นก็มีนะแต่ส่วนมากลูกค้าผมน่ารักก็ไม่ค่อยบ่นก็จะทำใจได้เข้าใจได้ส่วนมากคนทำงานพักเที่ยงเขาก็จะเข้าใจได้ว่าเที่ยงต้องรออะไรเงี้ยแต่ก็มีบ้างนิดหน่อยที่แบบบางวันเรานานจริงๆเราก็ยอมรับลูกค้าที่จะบ่นเราก็เออเราก็ยอมรับมันไม่ไหวจริงๆ
ส่วนใหญ่ที่ร้านเนี่ยเป็นลูกค้าประจำใช่ไหมครับเฮียมีลูกค้าสนิทสนิทกันบ้างไหมเนี่ย
ก็สนิทไหมก็ คือคุ้นหน้าคุ้นตานะแต่ให้ได้คุยก็ไม่ได้ว่างคุยอ่ะ <laughs> จริงๆบางทีเราก็อยากคุยแต่ทักทายนะแต่มันไม่มีเวลาจริงๆเพราะว่าเที่ยงเราก็งานเราก็เยอะอยู่แล้ว อย่างลูกค้าที่จะได้คุยก็คือมาบ่ายๆอย่างเงี้ยสายๆว่างๆเออจะได้คุยกันบ้างอะไรเงี้ย
ก็มันแน่นอกเอ้ยไม่ใช่แน่นร้านซะขนาดนี้เนี่ยเฮียหนุ่มเขาจะเอาเวลาไหนไปคุยกับลูกค้าล่ะครับแต่ถ้าใครอยากจะพูดคุยทักทายกับเฮียหนุ่มกับคุณแม่เจ๊ใหญ่ช่วงบ่ายๆอย่างที่ผมบอกดีกว่าครับเอาแบบเมาส์กันมันกระจายไปเลย เฮียครับมีลูกค้าคนไหนกลุ่มไหนที่เฮียประทับใจเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่าครับ
เยอะนะจริงๆลูกค้าผม ส่วนมากก็เราก็ต้อนรับทุกคนนะแล้วก็เราก็แบบเหมือนเราก็ให้ความสำคัญกับลูกค้าทุกๆคนนะไม่ใช่ว่าจะแบบคนไหนเราก็ คือเราเราก็ยินดีต้อนรับอ่ะเราเป็นร้านค้านะ ประทับใจเราก็ประทับใจ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอกแต่เราก็ถือว่าเราเราเราเป็นร้านค้าเราก็ต้อนรับดูแลลูกค้าเนี่ยคือจุดที่เราอยากทำมากกว่า
ถูกต้องเลยครับเฮียร้านอาหารที่ดีก็ต้องเต็มที่กับการต้อนรับและการบริการลูกค้าแบบนี้สิครับที่ได้ใจ
ได้แล้ว เออแป๊บนึงครับพี่ถามน้ำเลยนะ มีชิ้นเปื่อยเนื้อน้ำตกครับผม มันเป็นเปื่อยเนื้อกับเป็นเอ็นเลย นั่น อะไรครับตีคอเหรอนะแป๊บนึงอันนี้ก็ได้ทั้งในได้ครับผม
คือหมูเขาจะเขาจะนิ่มแล้วก็หอม เอ่อมันจะมันจะไม่ต้องเคี้ยวอะค่ะแล้วน้ำเขาก็จะจะจะกลมกล่อมอร่อยค่ะ ขอเชิญชวนนะคะว่าใครที่ยังไม่เคยมารับรองว่าถ้าเกิดได้มาแล้วจะต้องติดใจแน่ๆที่นี่เขาขายมานานมากๆแล้วรสชาติเขาเขาคงที่แล้วก็เอ่อไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะของเขาอร่อยจริงค่ะ
มีลูกค้าที่กินกันตั้งแต่คุณแม่เจ๊ใหญ่จนถึงปัจจุบันเลยไหมครับ
ก็มานะกินตั้งแต่ เด็กวัยรุ่นจนมีครอบครัวพาลูกมากินเขายังบอกว่ากินตั้งแต่วัยรุ่นตอนนี้มีลูกมีอะไรก็ยังมากินอะไรเงี้ย ก็มาทักเขาก็มาทักเราเออเนี่ยกินตั้งแต่สมัยเขายังเด็กๆเรียนหนังสือเลยนะตอนนี้มีลูกแล้วเขาก็ยังพามากินก็มีมีมาทักบ้างครับผม
มีลูกค้าบางคนเนี่ยโตมาด้วยข้าวมันไก่ร้านศรีเหลืองโภชนากันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมผมพูดเวอร์ไปปะเนี่ย มีลูกค้าที่มากินทุกวันไหมครับเฮียหนุ่ม
เกือบทุกวันมีนะมีอยู่หลายคนอยู่ที่แบบมาเห็นประจำประจำ แบบสองสามวันแล้วก็เว้นไปวันหนึ่งแล้วก็มาใหม่
เขาไม่เบื่อบ้างเหรอครับเฮีย
เขาก็ก็ไม่ไม่รู้เขาก็อาจจะ ไม่รู้จะกินอะไรหรือเปล่าหรือเขาอาจจะชอบเป็นพิเศษ อันนั้นไม่รู้
เอาเป็นว่าความสุขของเฮียเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนครับ
คืองานอย่างนี้มันงานเหนื่อยนะแต่เราก็พยายามคิดบวกกับมันคือเราก็ ทำให้มันสนุกกับงานคิดบวกอะไรเงี้ยเหนื่อยบ้างอะไรบ้างมันเรื่องโอ้เหนื่อยมันเหนื่อยอยู่แล้วแหละงานค้าขายแต่เราก็พยายามทำเต็มที่พยายามใจผมก็อยากจะดูแลลูกค้าอยากไม่อยากให้ลูกค้ารอนานทำให้รสชาติ ดีที่สุดอะไรเงี้ยคือเราพยายามไม่ให้เพี้ยนคือจะถามเพี้ยนไหมมันมันเป็นไปไม่ได้ที่จะ เป๊ะทุกจานแต่เราก็พยายามทำแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คืออย่างก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราพยายามควบคุมให้มันแบบ ได้ทุกจานนะแต่บางทีเราก็ต้องยอมรับว่าเออบางบางทีก็หลุดบ้างมากินเช้าๆน้ำแกงมันยังไม่ถึงที่หรืออะไรเงี้ยหรือช่วงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันอาจจะน้ำนิ่งไปหน่อยอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีบ้างเราก็ยอมรับแต่สุดท้ายเราก็พยายามตั้งใจที่จะทำอาหารทุกๆจาน
นี่แหละครับหัวใจสำคัญของร้านอาหารคือความตั้งใจคงคุณภาพและรสชาติอาหารให้ลูกค้า ถ้าร้านอาหารทุกร้านคิดแล้วก็ทำได้เหมือนเฮียหนุ่มผมว่าบ้านเราเนี่ยจะมีร้านอาหารอร่อยให้ผมและก็คุณผู้ชมได้ไปฝากท้องกันอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ เฮียครับเอาชัดๆเลยนะครับร้านสีเหลืองโภชนาเนี่ยเปิดปิดกี่โมงครับเฮีย
เปิดแปดโมงเช้าปิดบ่ายสามโมงครึ่ง
มีแบบว่าอาหารเนี่ยหมดก่อนเวลาร้านปิดไหมครับเฮีย
หมดก่อนข้าวมันไก่จะหมดก่อนถ้าจะถ้าจะหมดนะแต่ก๋วยเตี๋ยวไม่ไม่หมดก่อนอย่างก๋วยเตี๋ยวก็จะมีจนถึงปิดร้านแต่ยกเว้นจะเป็นพวกหมูเปื่อยเนื้อเปื่อยนี่ก็จะหมดก่อนก็จะเหลือพวกลูกชิ้นหมูสดตับอะไรเงี้ยจะจะเหลือแต่พวกหมูเปื่อยอย่างเงี้ยอาจจะจะหมดก่อน
เฮียหนุ่มครับสุดท้ายแล้วครับเฮียเฮียช่วยเชิญชวนคุณผู้ชมรายการพ่อครัวหัวปั่นที่อยากจะมาลองพิสูจน์ความอร่อยของร้านเฮียดูสักหน่อยครับเอาแบบเชิญปุ๊บเนี่ยมาปั๊บเลยครับเฮีย
ใครที่ชอบกินข้าวมันไก่ก็ลองมาแวะเวียนมาชิมที่ร้านผมได้นะครับคือข้าวมันไก่ของผมเนี่ยผมว่ารสชาติมันก็จะไม่เหมือนข้าวมันไก่ทั่วๆไปอย่างผมก็กินมาหลายที่ผมก็ว่ายังไม่มีที่ไหนเหมือนรสชาติของผมนะก็ลองดูมันอาจจะถูกปากหรือเปล่าก็ก็ลองมาดูได้ครับผม
เชิญชวนแค่นี้ยังไม่พอครับเฮียหนุ่มผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าท้าออกรายการกันไปเลยหาคนแน่คนจริงมากินข้าวมันไก่ใจแอนจานยักษ์จานนี้ดีกว่าครับเฮีย
ก็ลองดูนะครับใครคิดว่า ทานได้เยอะทานได้เก่งก็มาทดสอบดูได้มาลองดูได้กับข้าวมันไก่ใจแอนนะครับผมก็อยากจะหาผู้พิชิตคนแรกของประเทศไทยอยู่ผมก็ยังรออยู่นะครับใครคิดว่าแน่ก็มาได้เลยครับเปิดทุกวันนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมคนไหนที่มีใจรักการกินข้าวมันไก่ก็เชิญได้เลยนะครับที่ร้านสีเหลืองโภชนาสะพานควายอยู่ในซอยโรงหนังพหลโยธินรามาตรงข้ามกับโรงพยาบาลเปาโลถ้ามากันไม่ถูกก็โทรมาถามที่ร้านเขาได้เลยนะครับแต่ถ้าใครคิดว่าแน่อยากจะมาลองพิสูจน์ความสามารถของกระเพาะตัวเองก็มากันได้เลยครับเพราะเฮียหนุ่มแกกำลังตามหาผู้พิชิตข้าวมันไก่จานแรกของประเทศไทยกันอยู่แหมอะไรมันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเอาเป็นว่ามากันเยอะๆเถอะครับมาเลยครับมา สำหรับวันนี้เวลาของพ่อครัวหัวปั่นก็หมดลงแล้วล่ะครับก็ต้องขอขอบคุณเฮียหนุ่มและร้านสีเหลืองโภชนาเป็นอย่างมากที่ให้ผมแล้วก็ทีมงานได้บุกมาหัวปั่นกันถึงที่ร้านแล้วก็อึ้งทึ่งกับข้าวมันไก่จานโตโตแบบนี้ล่ะครับ และที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนใจดีที่เคียงข้างสร้างรอยยิ้มไปกับเราทุกที่อย่าง World Gas อย่าลืมนะครับแก๊สหมดก็สั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 พัดลมฮาตาลิหน้ากว้าง สิบแปด นิ้วใหญ่กว่าแรงกว่า น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้ ตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวไปท้าชิงกินข้าวมันไก่ใจแอนก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าคุณคิดว่าแน่มาเลยครับ
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
เย็นถึงใจด้วยหน้ากว้าง สิบแปด นิ้วของฮาตาริ ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
สนับสนุนโดยน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้ Food Planet ครบเครื่องเรื่องอาหาร